สร้างศักดิ์ศรีแห่งการมีวิชาชีพครู ให้โลกรู้ ความเป็นครูนั้นยิ่งใหญ่ ด้วยมีจิตวิญญาณความเป็นครูคู่การศึกษาไทย ความภูมิใจของพวกเราชาวคุรุสภา ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ขอส่งความปรารถนาดี แด่คุณครูผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาทุกท่านครับ อธิษฐานบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เบิกชีวิตให้แจ่มใสและไพศาล เจริญสุขสรรเสริญเจริญงาน ทำกิจการใดๆ ให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกการเทิน